ค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกร มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเรา เดี๋ยวเอาที่ตัวเราก่อนอีฟว่าเราน่าจะ เหมือนกับ จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอีว่ามันเปลี่ยนมาสักพักแล้วล่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้เราดูโตขึ้น ดูมองโลกแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตามนะคะ มันมีไพ่10ถ้วยออกมาด้วยนะ มีไพ่ตัวตนก็คือ3เหรียญอย่างเงี้ยนะ คือจริงๆก็เป็นคนที่มีบุคลิกร่าเริงสดใสดี มองโลกในแง่ดีแบบนี้ก็ได้ ชอบสังสรรค์ เข้าหาเพื่อนฝูง หรือชอบเป็นจุดเด่น ชอบเป็นจุดตรงกลางให้คนสนใจแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีเนี้ยมันมีไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาถึง2ใบ ก็คือ The Tower กับ8ไม้ คือทั้ง2ใบเนี้ยแปลว่าการเปลี่ยนแปลงหมดเลย ซึ่งจริงๆใบเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆเรื่อยๆ อยู่ในตำแหน่งของอดีต นั้นแปลว่าจริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่อยๆเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะ แล้วก็จะเกิดขึ้นต่อไป เพราะงั้นอีฟมองว่าการเปลี่ยนแปลง ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเราอาจจะหมายถึงมุมมองทัศนคติการใช้ชีวิตการมองโลกก็ได้ค่ะ แล้วดูแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เราเติบ อย่างที่อีฟบอกไปตั้งแต่ต้น ทำให้เราเติบโต มองมุมมองที่แบบ กว้างมากขึ้น มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มันก็มีไพ่ keyword มาคือ time to decide คือช่วงเวลาของการตัดสินใจ มันอาจจะเป็นรอยต่อของการที่เราจะต้อง จะบอกว่าเสียอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เชิง แต่เหมือนเป็นการ คือต้องเปลี่ยนต้อง move on เราในเวอร์ชันเก่าไปอะ ประมาณนี้ก็ได้ หรือเรื่องอะไรที่เรากำลังพบเจออยู่มันถึงเวลาแล้วที่ต้องเอาเรื่องนี้มาคิดให้มันจริงจัง ให้มันซีเรียส แก้ไขปัญหาให้มันตกสักที ถ้าปัญหาที่เราพบเจออยู่ในชีวิตเนี่ยมันยังแก้ไม่ตกสักทีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่อง อย่างเรื่องการเงินเนี่ยคือ Tower ขึ้นมาเลย Tower คือใช้เงินแบบว่า พังมาก <laughs> จริงๆอีว่ามันอาจจะพังจากการที่เรามีสิ่งของที่พังก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ Tower มันแปลว่าพังอยู่แล้วนะ อาจจะหมายถึงว่าใครมีโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆนะ มีสิ่งของที่พังชำรุดเสียหาย ต้องซื้อใหม่ต้องซ่อม มันเลยหมดเงินไปค่อนข้างเยอะ เป็นจำนวนมากนะคะ ในบางกรณีจริงๆอ่ะ อีฟมองว่าจริงๆการเงินอ่ะไม่ได้แย่หรอก เอาจริงๆแล้วนะ เราอ่ะมีเงินเข้ามาเรื่อยเลยนะ บางคนมีเก็บเป็นในลักษณะของทรัพย์สิน แต่ถ้าเก็บในลักษณะของเม็ดเงินน่ะดูจะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้อาจจะต้องเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในการเรื่องของซื้ออะไรที่มันเป็นทรัพย์สินมากกว่า เช่นทองอะไรเงี้ย นี่คือยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ก็ต้องดูด้วยนะจากข่าวเนาะ ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่ามันมีทอง 99.99% ใดๆก็แล้วแต่นะคะ เพราะงั้นเราอาจจะต้องดูให้ดี มันมีการออมหลายรูปแบบนะ บางคนเอาเงินไปซื้อรถเลยละกันนะ ได้เป็นทรัพย์สินด้วย แล้วก็สะดวกสบายเราด้วยเนี่ย จะเป็นลักษณะประมาณนี้ คือถ้าได้เป็นเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ดูจะออกไปเลย ต้องเปลี่ยนตัวรูปเงินเนี้ยให้กลายเป็นทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะ ของสะสม ก็ได้ใช่ไหม เป็นของสะสมอะไรแบบเนี้ย ที่มันขายไปแล้วมันอาจจะได้ราคานะคะ ก็แนะนำไว้สำหรับชาวมังกรเนาะในเรื่องการเงิน แล้วก็ อีฟว่าในที่ทำงานเนี่ย หมายถึงตัวที่ทำงานเององค์กรเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ดีนะ ก็คืออยู่ในจุดที่มั่นคงดีเลยทีเดียว แต่อาจจะมีกระบวนการการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนบ่อยๆ หรือเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ หรือเปลี่ยนทีมทำงานอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ตัวองค์กรเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะคะ ในเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้นะ อาจจะไม่ได้เห็นภาพ อีฟว่า ไพ่หลักๆของ ชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีเกณฑ์เดินทางด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ในกรณีคนที่มีเกณฑ์การเดินทางก็อาจจะต้องระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับช่วงเอวลงไปขาอะไรแบบนี้นะ เป็นอุบัติเหตุที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่ใครเจ็บป่วยมาเนิ่นนานเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ อาจจะไม่ถึงขั้นหาย บางคนหายไปเลยก็เป็นไปได้ แต่สำหรับบางคนอาจจะหมายถึงดีขึ้น ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดทรมานเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้สักหน่อยนะ ส่วนในเรื่องคู่ครองคนรัก เดี๋ยวเราไปขยายอีกทีในตามแต่ละสถานะ แต่ภาพรวมๆเนี่ย อีฟรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ของการปล่อยให้อิสระซึ่งกันและกัน คือความสัมพันธ์นี้ถ้าจะมา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนขีดกำหนด นิยามความหมายของความรักฉันกับเธอ การ ตั้งกฎอะไรแบบเนี้ยนะ การโทรหากันทุกเย็น การต้องคุยกันก่อนนอน อีฟว่ามันดูจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอึดอัด หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนเพิ่งจะเริ่มต้นด้วยซ้ำ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆดูกันไปก่อน ยังไม่รู้เลยจะจริงจังไปได้แค่ไหนเนี่ย มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปขยายดูแต่ละสถานะอีกทีแล้วกันเนาะ ต่อมาในเรื่องการงานที่อีฟอ่านไปเนี่ย เบื้องต้นก็คืออย่างที่บอกไปจริงๆการงานแฮปปี้โอเค แต่ต้องบอกไว้ว่า เดือนนี้อาจจะมีคนพูดถึงเราได้ เราอาจจะได้ยินข่าวๆนะ มีคนพูดถึงเรานินทาทั้งทางที่ดีและไม่ดีนะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ เพราะไพ่7ดาบแปลว่าการนินทา การพูดถึง การใส่ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกัน หรือในอีกกรณีอาจจะหมายถึงว่า คือจริงๆอีฟรู้สึกว่าเราอะทำงานเก่ง งานที่เกี่ยวกับการติดต่อเจรจาสื่อสาร งานที่เกี่ยวกับภาษาแบบเนี้ยนะคะ ค่อนข้างโอเค แต่มัน ถ้าเราทำมากเกินไปแบบว่า หาช่องทางหาแสงที่จะโดดเด่นน่ะ ดูจะเป็นภัยต่อตัว เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานออกสื่อออกหน้าบ่อยๆ อย่างเงี้ยอาจจะต้อง พยายามรับแรงกระแทกตรงนี้ให้ได้ แต่ถ้าใครที่ทำงานเบื้องหลังอยู่แล้วจะดี หรือว่าอีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงการพยายามไม่ต้องเสนอหน้ามากมายนักนะ ให้ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆจะดีกับตัวเรามากกว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ภาพรวมของเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรเหมือนพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง อาจจะหมายถึงการไฟบังคับที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราให้คิดในวิธีใหม่ ให้ move on ในวิถีชีวิตเดิมๆ ให้เติบโตขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเรื่องความรักกันนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยเนาะ อุ๊ย ลืมอ่านอีกแล้ว เรื่องการเรียนนะ หลายๆคนอาจจะ เควส เรื่องของการเรียนมา จริงๆการเรียนอีฟมองว่าสามารถ คือหัวเนี่ยดีนะคะ คือสามารถจัดการ วิชาต่างๆที่เข้ามาเราอ่านเราจำได้หมด คือทำได้หมด แต่เราจะไปตายตรงข้อสอบที่อาจจะมีทริคเล็กๆน้อยๆที่ต้องใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหาหรือไหวพริบในการตอบ เป็นลักษณะนี้ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆ อย่ารีบ อย่าเร่งจนเกินไปนะ บางที มันมีช้อยกขอคอถูกหมดเลย ทำยังไงดี ต้องเลือกช้อยที่ถูกที่สุด มันเป็นในลักษณะประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็เมื่อเราเก่งแน่นอนมันต้องมีคนถูก เราต้องถูกพูดถึงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีอยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่จำเป็นต้องไปแคร์การที่เขาพูดถึงเหล่านั้นนะ เขาอาจจะพูดถึงเราเป็นคนนี้มันทำเป็นบอกว่าไม่เก่ง ทำเป็นบอกว่าไม่ได้ แต่จริงๆสอบได้เต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย อ้าวก็เธอไม่อ่านหนังสือเธอก็ไม่ได้เต็มดิใช่ป่ะนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ กลับมาเรื่องความรักของเรานะ คนโสด Romantic feeling Love yourself first you deserve love เขาบอกว่า ชาวลัคนาราศีมังกรคนโสดเนี่ย เราสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี เรามีคุณค่านะ เรา ก็เป็นคนสวยคนหล่อคนหนึ่งนะ สมควรที่จะได้รับความรักที่มันเหมาะเจาะกับเรา แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาของการรักตัวเองก่อนดีไหม เราอาจจะคาดหวังเรื่อง romantic feeling คือความรักที่โรแมนติก รักที่มันตรงกับใจ บางคนมีสเปคสูงแบบนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าบางคนอาจจะตั้งไว้ว่าฉันต้องเอาฝรั่งสูงยาวเข่าดีนะ ต้องเป็นคนที่มีฐานะมั่นคงแล้ว เพียบพร้อมแล้วแบบนี้ เลี้ยงดูเราได้นะ ค่อนข้างเลือกนิดนึงนะคะ แล้วตัวเราเองก็ คืออีฟรู้สึกว่าชาวมังกรคนโสดเนี่ย type สเปคสูงนะ จริงไหมลองมาเม้นบอกกันได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นช่วงของการที่จริงๆถามว่าเจอใครไหม โอเค มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอ แต่ เลือกเยอะ แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองก่อน ถึงแม้เราอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากมีแฟนแล้วบ่นไปเถอะ แต่จริงๆแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองก่อน เพื่อรอคนที่เขาเหมาะสมกับเรานะ เพื่อจะเข้ามาในเวลาจังหวะที่ถูกต้องเหมาะสมนะ เปิดเพิ่มนิดหน่อย ในกรณีบางคนเนี่ยอาจจะพบเจอกับคนที่มีความต่างในเรื่องของอายุนะคะ เป็นความต่างในเรื่องของอายุ เป็นความต่างในเรื่องของ อีฟว่ามันอาจจะหมายถึงคนที่มี มันแปลได้หลายอย่างมากเลย อีฟว่ามันเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ หย่าร้างแล้วก็ได้ หรือหมายถึงคนที่ประสบความสำเร็จ อย่างที่อีฟบอกไปว่ามังกร type สูงใช่ป่ะ อาจจะเป็นคนที่ต้องประสบความสำเร็จแล้ว หน้าที่การงานทุกอย่างดีเลิศแล้วแบบเนี้ยนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆในอดีตก็ได้ที่ห่างหายกันไป และณวันนี้เขากลับมาพร้อมกับความรุ่งโรจน์ การประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะ มีโอกาสจะวนเวียนกลับมา ถ้าเป็นคนเก่าที่เรานึกถึงกำลังรอคอยอยู่ ก็ไม่แน่นะ มีโอกาสจะได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวลองไปดูสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้าง Separation อุ๊ย เพิ่งเลิกคุยกันหรอหรือยังไง ในบางกรณีอีว่าอาจจะเพิ่งเลิกคุยกันไหม มีเรื่องผิดใจ บางคนเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าได้ เป็นการพูดคุยกันหลายคนนะ เพราะมี Deception กับ 7 ถ้วยออกมา แปลว่าการปิดบังปกปิดอะไรบางอย่าง ไม่เปิดเผยนะ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะ บางคนห่างกันไปแล้วด้วยนะคะ Engagement Judgment นี่แหละ ถึงบอกว่า time to decide ถึงบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงต้อง move on ตัดใจอะไรบางอย่าง Death Temperance แล้วก็ 4 ไม้นะคะ อีฟว่าเอาจริงขอปลอบใจไว้เลยแล้วกันความสัมพันธ์ใครที่ตัดสินใจว่าเลิกแล้ว หรือกำลังคิดว่าจะเลิกดีไหม อันนี้ไม่ได้ยุนะ แต่จะบอกให้ฟังว่าลองคิดพิจารณาดูตามดวงด้วยและตามชีวิตเราด้วย ถ้าดวงบอกว่าเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเติบโตขึ้น ความสัมพันธ์นี้ toxic เหลือเกิน รู้ทั้งรู้ว่าเขาคุยหลายคน รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่เคยมีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เลย รู้ทั้งรู้ว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เปิดเผยซึ่งกันและกัน มันไม่คลิกซึ่งกันและกัน มันคือไม่ healthy อ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ healthy ควรจบไหม เมื่อเราจบจะเกิดอะไรขึ้น รู้สึกอิสระ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวนะ Temperance ออกมาบอกแบบนั้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราจะเป็นสี่ไม้ แปลว่า เราจะพบเจอกับความสุข หรือพบเจอกับเนื้อคู่ พบเจอกับคนที่ใช่ จริงๆที่จะไม่ทำให้เราผิดหวังร้องไห้นะ ก็จะต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ยากในเรื่องความรักสำหรับคนที่สถานะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ คุยๆเลิกๆงองๆแงงๆอย่างเงี้ย ก็ลองคิดดูนะว่าที่มันเป็นอยู่เนี่ย เราทนได้ไหม ในบางกรณีเขาบอกเขาทนได้ค่ะ เรื่องแค่นี้จิ๊บจ๊อยนะ ก็ไม่ว่ากัน แต่ในบางกรณีถ้าเราคบแล้ว มันทำให้เราร้องไห้ทุกวัน มันทำให้เราคิดมากทุกวัน เรานอนหลับไม่ดีเลย แบบนี้หรอ คือความสัมพันธ์ที่มันคู่ควรกับเรานะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กอดๆนะ ไม่เป็นไรนะ การเปลี่ยนแปลงถ้ามันจะเกิดขึ้น เดือนนี้มั่นใจเลยว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเจอสิ่งที่ดีขึ้นจริงๆนะ การเปลี่ยนแปลงเดทอย่างเงี้ย มันก็เป็นสัจธรรมชีวิตใช่ไหม อย่างไพ่เมื่อกี้ไพ่เดทเกิดแก่เจ็บตายนะ มันก็จะต้องมีการรีบอร์นเกิดขึ้นมาใหม่ เริ่มขึ้นใหม่ เกิดระดับอยู่อย่างนั้นนะคะ ต่อมาสถานะของคนที่มีแฟนคู่ครองคนรักชัดเจนแล้ว มีคู่แล้วเป็นยังไง Pay attention to the red flag. Is it safe for you to love worth waiting for? ชัดเจนนะคะ เหมือนกับที่อ่านไปตอนแรกกับไพ่พื้นฐานว่ามันเป็นช่วงของการให้อิสระซึ่งกันและกันเนาะ ให้ space ให้พื้นที่ของกันและกัน แต่เขาบอกว่า it's safe for you to love นะ ความสัมพันธ์นี้มันยังปลอดภัยที่เราจะรักที่เราจะคบอยู่กับเขา มัน worth waiting for ไม่ว่าสิ่งที่เราปรารถนารอคอย เรารอคอยอะไรอยู่ เช่น บางคนรอคอยการมีลูก การตั้งครรภ์ การมั่นหมาย การแต่งงาน คือไปรีบเร่งนะตอนนี้ไม่ได้ Pay attention to the red flag คือมันมีอะไร มันมีธงแดง สัญลักษณ์ธงแดงอะไรบางอย่างที่แจ้งเตือนเราอยู่ว่า เฮ้ย แกอย่าเพิ่งรีบนะ มันยังเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ เช่น อาจจะเป็นนักเรียน เป็นนักศึกษาอยู่เปล่า เราคิดไปไกลถึงขั้นว่าเธอจะต้องมั่นหมายกับฉันนะ ดูจากข่าว น้องอะไรนะ แมงปอภูกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ โอ้ย อยากจะมีความรักแบบนี้ สุขสมหวังแบบนี้นะ ถึงแม้ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรก็ต่อสู้เพื่อความรักอะไรแบบเนี้ย นะคะ ประมาณนี้ได้หรือในบางกรณีในเรื่องการงานยังติดขัดอยู่ ไพ่ไม้แปลว่าเรื่องการงานได้เหมือนกัน หน้าที่การงานเขากำลังมานะ กำลังต้อง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกำลังบูมในเรื่องการงานต้องโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานก่อนความรักแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นมันจะไปเร่งรีบไม่ได้นะคะ แต่มัน worth waiting for นะ the final แล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วมัน worth waiting for สิ่งที่เราอยากจะได้ สิ่งที่เราอยากจะเป็น มันน่าจะได้ มันน่าจะประสบความสำเร็จ แต่อาจจะต้องรอคอยนิดนึงให้มันเป็นไปตาม ระยะเวลาที่เหมาะสมของมัน The World เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงไปในทุกรูปแบบและเจอทุกข์เจอสุขมาหมดแล้วนะคะ มันกำลังเปลี่ยนไปตอนนี้เราอาจจะรู้สึกทุกข์นิดนึงแหละว่ามันยังไม่เป็นเหมือนที่คนอื่นเขามียังไม่มีเหมือนที่คนอื่นเขามียังไม่เป็นแบบที่เราอยากให้มันเป็น แต่สุดท้ายมัน worth waiting for นะคะ สุขสมหวังแน่นอนในเดือนนี้นะคะ แต่รอหน่อยละกันเนาะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันละกัน และอย่าลืมเข้าไปอ่านดวงรายวันนะคะ ทุกวันเลยได้ที่ IG starguidancetarot นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ